สวัสดีครับเพื่อนๆ ขี่รถไกลมาพอดีมาขายของ ผ่านมาเห็นพอดี เหลืองๆ นี่เคยกินบ่ครับ เคยกินบ่ ถ่ายเลย ผ่าน เดี๋ยวนะ หวานบ่ หวานบ่ ไปดี
รสชาติของปลา
หวานบ่
หวานเปรี้ยว
ฮะ
หวานเปรี้ยว
รุ่นนี้ รุ่นนี้หวานแล้วบ่
หวานอมเปรี้ยวจ้ะ
หวาน
หวาน หวานงอมแห้ง อันนั้นสิบ่ค่อยงอม ค่อยหวานจ้ะ แล้วที่มันงอมแห้งสิหวาน
เดี๋ยวๆ บ่ยาวอยู่ เดี๋ยวๆ พวงเดี๋ยว ถามแม่ค้าก่อน
ของงอมสิแซ่บ
ฮะ
แต่พอสีมันจะออก
แต่เดี๋ยวได้สุก เลือกให้ก่อน ได้สุก
นี่พวกสุกเหลืองๆ เป็นบะงอมจ้ะ
อันนี้มันบ่ได้สุกปานใด มันเฮิ่ม
ๆ จ้า นี่ก็สุกแล้วจ้ะ แต่ถ้าได้สุกสิไปออกเขียว เห็นป่ะ ออกเขียวเหลือง
เอาตัวนี้ล่ะ ซื้อฮอดมาแล้ว บีได้จังไว้ขอเนี้ย
นะ
ว่าแม่ค้าบีให้นะ เฮ็ดได้บ่ เดี๋ยวไปสิ
เนี่ย ซิม ซิมเจ้ายกมือ เออ เจ้าลง
บี บี
บี บี บี
บี บีให้เนี่ย
บีจังซี่
ไอ้แม่ค้าบี เบิ่ง เบิ่ง
กินเลย
เขาเจ้า เดี๋ยว
กินถึงเม็ดมันเลย
กินบ่ครับบักยาง เพื่อน เคยลองบ่
ใส่พริกเกลืออยู่แซ่บนะ
ยางป่า ผ่านมาบ้านหยังก็บ้านหนองอึ่ง
จ้ะ บ้านหนองอึ่ง
บ้านหนองอึ่ง เส้นมาจากอุทุมพรครับ คันมาจากราศี ขึ้นมอมาจาก ห่างจากราศีประมาณ 3 กิโล 2-3 กิโล อยู่ข้างทาง มายามนี้นะครับ จังสิมี หลังสงกรานต์
มันบ่ได้มีตลอดเด้
มีปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งหลังสงกรานต์ บักยางครับ บักยาง เบิ่ง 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 ยาง อันนี้ยางน้อย อันนั้นยางใหญ่
บักยางใหญ่ อันนี้บักยางน้อย
ยางน้อย อันนั้นแม่ใหญ่ถือนั่น
อันนั้นก็บักยางใหญ่
บักยางใหญ่ครับ บักยางใหญ่ อันนี้บักยางป่า เอาจานประเด็ดน้ำหัน จานนี้บักประเด็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์นำด้วยนะครับ สาวม่วนขายฝากกดติดตามนำด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไปละครับ
มีหม่องเดียว